น้ำมารด
วิธีปลูกผักบุ้งกินเองง่ายๆที่บ้าน หลายคนซื้อผักบุ้งมาจากตลาดแล้วจะชอบตัดโคนและก็รากทิ้งใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะเราจะปล่อยโคนของต้นผักบุ้งให้ยาวประมาณ 3-4 นิ้วค่ะ แล้วก็เหลือรากสวยๆไว้แบบนี้นะคะ รถจะปลูกในตะกร้าผลไม้นะคะ แล้วก็นำแผงไข่ค่ะที่เราซื้อมาแล้วไม่ใช้นะคะ มาวางรองด้านล่างนะคะ ใครสามารถที่จะรองด้านข้างด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่ามันมีรูอยู่นะคะ ดินปลูกนะคะ รถใช้ดิน 5 ส่วนแถวบ้านค่ะ ไปขุดมานะคะ ใช้ 5 ส่วนผสมกับแกลบ 2 ส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกหรือขี้วัว 1 ส่วนค่ะ ผสมเสร็จนะคะก็นำมาเทใส่ตะกร้าเลยนะคะจะมีเศษไม้นะคะ หรือว่าเศษใบไม้เศษรากไม้เราก็หยิบออกให้หมดค่ะ ไอ้ดินที่เป็นก้อนใหญ่ก็บี้ให้มันละเอียดหรือว่าจะหยิบออกก่อนก็ได้นะคะ ก็ใส่ให้เต็มตะกร้าเลย เวลารดน้ำนะคะ ให้รดตรงด้านข้างทั้ง 4 ด้านก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ดินมันถลายออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กั้นด้านข้างนะคะ มันมีรูอยู่ แล้วค่อยรดด้านบนเบาๆนะคะ ค่อยๆรดค่ะ น้ำมันจะได้ซึมลงไปในดินนะคะนำต้นผักบุ้งที่เตรียมไว้นะคะ มาปลูกค่ะ เราจะใส่ 2 ต้นหรือ 3 ต้นก็ได้นะคะ ให้มัน balance กับไอตะกร้าที่เราจะปลูกนี้นะคะ ก็ปลูกตรงกลางก่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าใครจะปลูกตรงกลางหรือว่าตรงขอบก่อนนะคะ ก็ดูให้มันเป็นแถวเป็นแนวสวยงามนะคะ เวลาเราปลูกเนาะ เราใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ เพื่อเป็นรูเนาะ แล้วใช้ไม้ค่ะ ดันดินกลบหลุมนะคะ ให้กับต้นผักบุ้งของเราค่ะ ถ้ารากเขายาวนะคะ เราก็ใช้ไม้เนี่ยนะคะดันรากของเขาลงไปในหลุมนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้เขี่ยดินนะคะ กลบหลุม ก็ทำไปเรื่อยๆ ให้เป็นแถวเป็นแนวสวยงามนะคะ
ใช้ไม้แหย่รากของผักบุ้งลงไปในรู แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยดินถมเนาะ
นี่คือต้นพันธุ์ผักบุ้ง 10 บาทที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ค่อยๆรดน้ำให้ชุ่มนะคะ ให้ทั่วถึงนะนำตะกร้าไปวางไว้ในที่ที่มีแดดรำไรนะคะ คอยรดน้ำทุกวันตอนเช้านะคะ หรือถ้าใครมีโรงเรือนนะคะนำตะกร้าตัวนี้นะคะ ไปไว้ในโรงเรือนได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ